วันนี้ผมเจอปัญหาจุดฟองอากาศในชิ้นไม้ที่เคลือบยูริเทน เกิดจากแปรงไม่สะอาดหรือฝุ่นผงในชิ้นงาน นี่ก็คือขนแปรงที่ติดบนชิ้นงาน ไม่แนะนำให้ขูดขีดหรือดึงออก เพราะจะเกิดรอยได้ แก้ไขปัญหาโดยใช้กระดาษทรายยูริเทนขัด อันนี้คือเบอร์ สองร้อยยี่สิบ เป็นเบอร์ที่หยาบ เลขน้อยคือหยาบ ส่วนเลขมากคือละเอียด ขัดให้เรียบเพื่อลบเลือนรอยฟองอากาศจากนั้นเช็ดด้วยผ้าสะอาดเพื่อกำจัดฝุ่นผงยูริเทนมีสองเบอร์ คือเบอร์ที่ใช้ภายนอกและใช้ภายใน ผมใช้เบอร์ที่ใช้ภายนอก เพราะว่ามันจะมีชั้นฟิล์มที่ทนทานต่อความร้อนและสภาพอากาศมากกว่า สำหรับการทาครั้งแรกผมจะผสมทินเนอร์กับยูริเทนอัตราส่วนเท่ากัน เพื่อให้แปรงได้ง่ายและก็ชั้นฟิล์มเกาะกับเนื้อไม้ได้ดี ส่วนการทาครั้งถัดไปอาจจะทาสองรอบหรือสามรอบก็เพิ่มยูริเทนโดยลดอัตราส่วนของทินเนอร์ลง เช่นทินเนอร์สองส่วนยูริเทนหนึ่งส่วนเพื่อเพิ่มความหนาของชั้นฟิล์ม แต่ข้อเสียก็คือมันจะแปรงยากขึ้นและอาจจะเกิดรอยได้ ยูริเทนที่เราเคลือบครั้งแรกแห้งแล้วผมก็จะใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียด สามร้อยยี่สิบ นะครับ มาขัดแต่งให้ผิวเรียบ เมื่อขัดแต่งเสร็จแล้วก็ลองใช้มือลูบดูถ้าผิวเรียบ เราก็ใช้ผ้าสะอาดเช็ดฝุ่นให้เกลี้ยงเกลาและป้องกันฟองอากาศที่อาจจะเกิดขึ้น จากนั้นก็ทายูริเทนอีกรอบเคลือบให้ฟิล์มหนาขึ้น แล้วก็เก็บรอยต่างๆ ที่สำคัญคือควรทายูริเทนในช่วงที่อากาศแจ่มใสไม่ชื้น เพราะจะทำให้เกิดฝ้าได้ นี่ก็คือผลงานหลังจากที่ได้เคลือบยูริเทนแล้ว สนใจสั่งซื้อสินค้ากดโปรไฟล์หรือรูปตะกร้าใต้วิดีโอได้เลยครับ